โอเคทุกคนเนาะเจอกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็สิมาแนะนำวิธีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้แล้วก็เป็นน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายสังเคราะห์แท้จากศูนย์ Honda แท้เนาะตัวนี้น้ำมันเครื่องตัวนี้มันก็จะดีกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไปที่อันศูนย์ที่เขาจะเปลี่ยนให้เราเนาะตัวนี้จะบางศูนย์ก็บ่มีเนาะบางศูนย์ก็จะใช้เป็นอันนี้เราก็สั่งมาเปลี่ยนเองเนาะราคาก็จะดีกว่าแล้วก็คุณภาพแล้วก็ใช้งานตัวจริงนี่ก็หลาย ตัวนี้ก็คุณภาพใช้งานเนาะจะดีกว่าตัวที่อันฝาสีขาวๆที่อันถุงสีขาวๆที่ศูนย์เปลี่ยนให้เราเนาะมันก็ใช้งานเหมาะในการเดินทางไกลเนาะเดินทางไกลมัก ขี่เดินทางไกลหลายกิโลเนาะก็ตัวนี้เลยเนาะแนะนำ กระแจขึ้นมาเนาะเป็นตัวนี้จะเป็นบล็อก สิบสอง เนาะเขาจะเอาใส่ไว้ไขตัวน็อตถ่ายจากน้ำมันเครื่องมันตัวนี้เนาะ แล้วตัวนี้ก็เป็นแหวนเนาะเป็นแหวนที่อันของแท้เนาะของ Honda ตัวนี้นะเขาสั่งมาตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นแหวนของแท้เนาะมันจะมีรหัสจะมี คิว อาร์ code เนาะมันของ pcx เลยตัวนี้นะ มาทุกคนเขาก็เตรียมอุปกรณ์เลยเขาจะใส่เป็นอันกระตุกเนาะกระตุกตัดเนาะเขาจะมาใส่ไว้ กรองน้ำมันเครื่องออกเนาะน้ำมันเครื่องเก่าที่ถ่ายเทออกมาเนาะเขาก็หั่นน็อต หั่นน็อตตัวอันใส่กระแจบล็อกสิบสี่เนาะหั่นออกมาเนาะปล่อยน้ำมันเครื่องออกมาเนาะ หลังจากที่เราหั่นน็อตออกมาแล้วเนาะเราก็มาอนามัยเนาะใส่ผ้าสะอาดอนามัยเก็บรายละเอียดให้มันเนาะ หลังจากนั้นเราก็แกะแหวนที่เราที่แถมออกมาเนาะเราก็ใส่เข้าไปคืน หลังจากนั้นเราก็นำเข้าไปหั่นไว้คืนเนาะอัดให้แน่นๆเนาะ แล้วเราก็นำเอาแหวนเนาะแล้วกับน็อตหั่นกลับเข้าไปคืนเนาะที่ตัวเครื่องรถเลยตัวนี้นะ กลับมาขั้นตอนนี้เนาะเราก็มา หั่นฝาน้ำมันเครื่องออกเนาะแล้วเราก็เตรียมจวยเนาะตัวนี้ตัวที่คลิปที่เราตัดต่อนี่จวยที่เราตัวนี้จะเป็นจวยที่เราแต่งเองเนาะตัวนี้เนาะเราจะบ่มีจวยเนาะตัวนี้มันจะยากนิดนึงเนาะของ pcx มันจะอันสอดเข้าไปยากนิดนึงตัวนี้นะเราก็สามารถดัดแก้เอาเนาะเพื่อประหยัดงบเราตัวนี้หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปเนาะ เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปจนกว่าจะหมดไปแหละตัวนี้ น้ำมันเครื่องที่เราเติมเข้าไปตัวนี้เนาะทุกคนเนาะมันจะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะขวดสีดำฝาสีนี้มันจะดีกว่าอันตัวที่อันคือศูนย์เนาะคือศูนย์อยู่เขตใกล้บ้านเราเนี่ยส่วนหลายที่ค่อยไปเติมเนาะค่อยไปเติมมันจะเป็นฝาสีอันมันจะเป็นตุกสีขาวเนาะตัวหนังสือสีฟ้านี่แหละบ่จื้อปานใดแต่ตัวนี้แนะนำว่าตัวที่ค่อยเติมนี้มันจะดีกว่าแน่นอนตัวนี้ก็สามารถเดินทางแบบไปไกลเนาะคือค่อยเองก็สามารถเดินทางไกลเนาะเดินทางไกลแบบปานอันไลแมนพู้นแหละเพราะว่าหน้าเวียกค่อยมันต้องได้เดินทางตลอดนะค่อยต้องได้เติมน้ำมันที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ความเหนียวเนาะดีกว่าอันขี่ในเมืองเนาะส่วนหลายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์เติมให้เรามันจะเน้นขี่ในเมืองเนาะขี่ในเมืองขี่ระยะไปตลอดไปตลาดไประยะบ่ไกลเนาะระยะห้าสิบกิโลเนาะอันนี้คือรถค่อยเองนี่ ข้อยขี่นี่ก็ระยะร้อยปลายหาสามร้อยปลายเนาะ ตัวนี้เข้าไปเนาะ ถือว่าใช้งานได้ว่าพอสมควรเนาะ ข้อยก็เลือกตัวสิ่งดีๆให้รถข้อยเนาะ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเข้าไปเต็มเรียบร้อยแล้ว เราก็มาอนามัยเนาะ อนามัยฝาแล้วก็อัด แล้วก็หั่นเอาคีมอัดเนาะให้มันแน่นๆ หลังจากเราเติมน้ำมันเครื่องสำเร็จแล้ว บัดนี้เราก็มาเกี่ยมเติมน้ำมันเฟืองท้ายต่อเลยบัดนี้นะ ขั้นตอนนี้เราก็แกะฝาเนาะ แกะฝาครอบให้มันออกให้มันเป็นหูใหญ่ๆเนาะ เราจะได้บีบให้น้ำมันให้มันลงไว้เนาะ มาบัดนี้เราก็มาบีบใส่ให้มันเข้าไปเนาะ จนหมดกล่องเลยตัวนี้นะ คันเราบ่เคยเติมเองมันก็สิยุ่งยากนิดนึงเนาะทุกคนเนาะ ขั้นตอนเนาะ เพราะว่าเราบ่มีอุปกรณ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็เราบ่ชำนาญเนาะ คือมันก็จะเปื้อนคราบน้ำมันน้ำมันเนาะ การบีบน้ำมันเข้าไปเนาะ มันก็จะมีคราบอีหยัง แต่ตัวนี้มันก็บ่แม่นอุปสรรคของเราดอก ตัวนี้ก็เราก็สามารถเฮ็ดเองได้ตัวนี้เนาะ เพราะว่าการที่เราเข้าศูนย์หรือว่าเราไปอั่นศูนย์ Honda ใกล้บ้านเรามันก็เขาเจ้าก็บวกค่าชาร์จขึ้นไปอีกค่าแรงงานค่าอิหยังอะนะ ก็บวกชาร์จไปอีกก็หมดหลายเติบเนาะ ตัวนี้ก็จากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเจอมานะ ตัวนี้นะ หลังจากเราใส่น้ำมันเต็มหมดแล้วเนาะ บัดนี้เราก็มาอนามัยน็อต แล้วเราก็หั่นน็อตเข้าไปคืนเนาะ ตัวนี้เนาะ น็อตที่มีอันฝาสีสีทองเนาะ มันจะมีอันแหวนเป็นทองเข้าไปคืนเนาะ แล้วก็อัดด้วยกระแจสิบสองเนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเนาะ ที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะ สำหรับคนที่อยากเฮ็ดเองเนาะ ก็สามารถเฮ็ดเองคือข้อยได้เนาะ ตัวนี้มันก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังเนาะ เราก็สามารถเฮ็ดเองได้ตัวนี้